เขมรใหญ่ กับเขมรน้อยเนี่ย นะเขมรใหญ่กับเขมรน้อยเนี่ยผมทราบว่าท่านเนี่ย เสพข่าวกันมาเยอะนะช่องต่างๆทั้งช่อง สื่อกระแสหลักทีวีดิจิตอลโซเชียลต่างๆรู้กันแล้ว ว่าโหวันนี้ นะเขมรเนี่ย ตายกันเยอะ เมื่อตายกันเยอะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น วันนี้ต้องบอกฮะเมื่อวานนี้ เป็นวันเกิด นะของฮุนเซน 5 สิงหา ครบรอบ 73 ปีของฮุนเซน ย่างเข้าอายุ 74 วันเกิดมีคนอวยพรให้ฮุนเซนเยอะเลย นะฮะจากการปกครองประเทศมา 40 กว่าปี 40 ปีเอาง่ายๆกลมๆ คนเขมรเนี่ยตาสว่าง มีคนอวยพรฮุนเซนครบรอบ 73 ปีด้วยบอกว่าขอให้ นะ อายุยืนยาวต่อไป ได้เห็นความล่มสลายของเขมร อย่าเพิ่งตายนะ ให้เห็นความล่มสลาย นะครับแล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยนะเป็นวันเกิดอย่างนี้นะ เป็นวันเกิดของผู้นำอำมหิต นะวันเกิดของฮุนเซนเมื่อวานนี้ คือวันตายหมู่ ของทหารที่พลีชีพ แล้วการตายหมู่ของทหารที่พลีชีพเนี่ย ผมเลยตั้งเป็นประเด็นวันนี้ ว่าเขมรเนี่ยกำลังปลุกผี เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ส่วนเขมรใหญ่ปลุกผี แต่เขมรน้อย ปลุกคน มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะเล่าสู่กันฟังเอาประเด็นเรื่องเขมรใหญ่ปลุกผีก่อน วันนี้ ยืนยันการตายเนี่ยไม่มีใครยืนยันที่เท่าไหร่ เขมรก็ยืนยันว่าไม่ถึง10 ศพ แต่ที่คนพบเนี่ยหลายร้อย หลายร้อยอาจจะไม่ใช่หลายร้อยอย่างเดียวอาจจะหลายพัน เพราะมีญาติพยายามจะตามหา นะติดต่อญาติไม่ได้ของคนกัมพูชาเนี่ยประมาณ 15,000 ที่ติดต่อไม่ได้1คือตายติดต่อไม่ได้2นะเสาสัญญาณโทรศัพท์หมดโทรศัพท์หายโทรศัพท์ระเบิด นะเสาสัญญาณนะส่งไม่ได้อาจจะติดต่อไม่ได้คือกลุ่มที่2กลุ่มแรกคือตายเยอะ2คือติดต่อไม่ได้อาจจะมีชีวิตอยู่กลุ่มที่3ไม่มีคนพูดฮะ พวกหนีเข้าป่า กลับบ้านก็ไม่ได้ กลับบ้านก็ตาย นะครับ หนีดีกว่าเป็นผู้สูญหายยังง่ายกว่าเพราะว่าอยู่ไปก็ตายเปล่าๆเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย มันเลยเกิดตัวเลข คนตามหาญาติเนี่ย 15,000 คน 15,000 คนตายสักครึ่งหนึ่งมันก็ 7,000 แล้วนะ 7,000 กว่านะ คือวันนี้เนี่ยเขาก็ยังปิดปกปิดว่า มีทหารของเขาตายเนี่ย ประมาณสัก 10 คน เขาประมาณแค่นี้ ทำไมเขาต้องปกปิดขนาดนี้ นะครับมันปกปิดฮะเพราะมันเป็นผลร้ายต่อบารมีเขา ผลร้ายต่อบารมีของฮุนเซน ถ้าปรากฏตัวเลขว่าคนไทยตายทหารตาย15นะฮะประชาชนตายอีก10กว่าคนเนี่ย แต่ของเขาตายเนี่ย 7,000 เนี่ย เขารู้สึกเขาเสียหน้า มันเป็นผลร้ายต่อคะแนนเสียงและบารมีของเขา ตัวฮุนมาเน็ตเองเนี่ยเขาเรียกว่าไอ้ลูกแง่ ลูกแง่ติดพ่อเนี่ยนะฮุนมาเน็ตเนี่ยนายกรัฐมนตรีติดฮุนเซนเนี่ยนะฮะ เขาพยายามอยากจะล้างตา ทหารไทยเพราะเขาเคยนำรบเมื่อสมัยปี 2554 เขานำรบแล้วเขาแพ้ นะครับนะเขาแพ้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาอยากจะล้างตา เที่ยวนี้ยิ่งล้างตาเหมือนตายิ่งขุ่นมัว นะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณปกปิดอะไรไม่ได้เลย โดยเฉพาะคนเขมรที่ทำงานในประเทศไทยเนี่ย เขาไม่ยอมรับผู้นำเลยนะ เขาเห็นสื่อโซเชียลในไทยเนี่ยเขารู้เลยว่า โอ้โหเขมรนี่ชั่วและอำมหิตที่สุด นะฮะเดิมทีเนี่ยเขมรต้องการให้นานาชาติล้อมไทย สุดท้ายปลายทางเนี่ยโกหกไปโกหกมาหลายรอบชาวต่างชาติจับได้ว่าไอ้ฮุนเซนเนี่ย ไอ้ขี้โม้มันยิ่งกว่าศรีธนญชัยอีก นะครับเขาก็เลยแทนที่นานาชาติจะล้อมไทยตอนนี้นานาชาติเขาเปลี่ยนไปล้อมเขมรแทน วันนี้ต้องบอกฮะการปกปิดคนเสียชีวิตเนี่ย คือคนเสียชีวิตเนี่ย แล้วเป็นทหารที่มาพลีชีพเพื่อชาติ เนี่ยเราพูดในแง่มนุษยธรรมก่อนนะ ทหารตายมากมายแล้วคุณไม่เก็บศพ ทิ้งศพไว้ในป่าให้นกกาได้กินให้อีแร้งที่มันบินว่อนบนท้องฟ้า นะลงมากินซากศพ กินซากศพก็โอ้โหโชยไป ไม่รู้กี่อำเภอกี่ตำบลกี่จังหวัดแล้วนะ หมาหอนรับกันเป็นช่วงๆจนไม่รู้ว่าหมาประเทศไหนมันหอนแล้วนะ ไทยหอนนะพอเห็นผีเขมรหอนนะพอเห็นผี อันนี้คือความ นะโอกาสใกล้ล่มสลายเพราะคุณ ไม่เยียวยา คนที่เขาสูญเสียไม่เยียวยาครอบครัวเขาแล้วปล่อยให้ศพเขาเนี่ย เป็นศพเรียกว่า นิรนามเป็นสัมภเวสีตายอยู่ในป่า ยอดนับผู้เสียชีวิตเนี่ยมากมายเหลือเกิน คือถ้าเขาไปนับตัวเลขไปนับตัวเลขมามันเสียหน้า เสียหน้าเสียบารมีเสียการนำหมดเพราะฉะนั้นเขาเลยปกปิดยอดทหารที่เสียชีวิตแต่ว่ากันว่าคนติดตามคนหายเนี่ย 15,000 คนเนี่ย ตีตายสักครึ่งหนึ่งเนี่ย ตีว่าตายสักครึ่งเนี่ยก็คือ 6,000 7,000 คนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกลิ่นเน่ามันถึงมากมายขนาดนี้ มีผลเสียต่อคะแนนนิยมทางการเมืองเป็นอย่างยิ่งนะการ การที่ชีวิตเขามีความอำมหิตเนี่ย นะมันก็ถูกทิ้งร่างทหารไว้อย่างน่าเวทนา เมื่อกลับมาดูประเทศไทย กลับมาดูประเทศไทย ประเทศไทยเนี่ย นะเยียวยากันแบบนะฮะเมื่อวานเข้ามติครม.ฮะ เยียวยาเฉพาะทหารนะฮะ ไม่ให้คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยต้องเดือดร้อน ทหารที่เสียชีวิตเนี่ย รายละ10 ล้านนะ ของไทยรายละ10 ล้าน ของเขานี่ไม่มีเลยนะ ยังไม่มีตัวเลขออกมาเลยว่าทหารเขมรตายแล้วเยียวยาเท่าไหร่ ผมเชื่อเรื่องนี้เนี่ยมติครม.ออกมาว่าเนี่ย นะเขาเห็นเขาก็สะดุ้งแล้ว โอ้ของไทยเนี่ย ให้เกียรติ ให้ศักดิ์ศรีกับนักรบที่ไปพลีชีพ ที่ชายแดนนะเพื่อไม่ให้คนข้างหลังเนี่ยต้องเดือดร้อนเพราะคนที่เสียชีวิตไปในทหาร15 คนเนี่ย พวกนี้คือวีรกรรมเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกฮะ เยียวยาทหารรายละ10 ล้าน ประชาชนรายละ8 ล้านฮะ ส่วนที่บาดเจ็บ ทั้งหลายเนี่ยรายละ800,000 ถึง 1 ล้าน3เลเวลนะทหาร10 ล้าน ถ้าประชาชน8 ล้านเพราะไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนา ระเบิดมันมาลงเองอย่างกรณีจะซื้อขนมให้ลูกกินที่เซเว่น นะระเบิดมาลงอย่างเงี้ยนะฮะเสียชีวิตได้รายละ8 ล้าน นะถ้าเกิดใครบาดเจ็บสาหัสทั้งหลายก็รายละ800,000 ถึง 1 ล้านเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยคือเรื่องที่ มันสะท้อนกลับไปหาเขมรอันนี้เป็น มุมกลับ ไปเป็นเหมือนเป็นหอกไปทิ่มแทง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นภาพต่างๆเนี่ย ว่ากลางคืน ค่ำปุ๊บตะวันตกดินปั๊บหมาหอนกันระงมเนี่ย นะไม่ต้องตกใจฮะบางคนที่เป็นทหารตายเนี่ย บางเขาบอกว่าหลัง3 วันไปแล้วตามหลักนะฮะที่เราเคยอ่านมาเนี่ย หลัง3 วันไปแล้วเนี่ยเขาถึงจะรู้ตัว ว่าเขาเสียชีวิต นะบางคนกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าอะไร นอนหลบอยู่ ในคูเลต ในร่องนะฮะคูเลต ระเบิดลงปุ๊บตาย ไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองตายแล้วมารู้ตัวอีกที3 วันเข้าร่างไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ เนี่ยในหลักที่เขานะพวก ที่เขาเล่าให้ฟังสำหรับคนเห็นผีทั้งหลายเนี่ย นะเขมรนี่ปรากฏชัดเจนนะหมาหอนเสร็จปุ๊บ เขาเอาเครื่อง เซ่นไหว้วิญญาณ ผีเร่ร่อนเนี่ย เอามาตั้งตามสามแยกเอามาตั้งตามสี่แยกเต็มหมด ในจังหวัดอุดรมีชัยนะติดกับชายแดนไทยเนี่ย เพราะผีเพิ่งรู้ว่าตาย ก็ โหยหวนนะ โหยหวนเสียงเหมือนเปรตเลยฮะโหยหวน นะที่เขาเห็นนะแล้ว สิ่งที่ผมทราบมาเนี่ย นะมี FC ของเราเล่าให้ฟังที่เป็น ท่านเจ้าพระเดชพระคุณเจ้าเจ้าวาดเนี่ยวัดเนี่ยขออภัยที่ปิดชื่อนิดหนึ่ง เล่าให้ผมฟังว่าลูกศิษย์เนี่ย นะเขาอยู่ชายแดนนะ เขาเล่าให้ฟังเลยว่า นะฮะลูกศิษย์เล่าให้ฟังว่าทางนู้นเนี่ย จอมขมังเวทมันเยอะ หมอผีมันเยอะ เขาปลุกวิญญาณคนตายขึ้นมาเนี่ย เอามาหลอกทหารไทยอันนี้ใครจะเชื่อก็เป็นความใช้วิจารณญาณส่วนตัวนะฮะ นะปลุกวิญญาณคนตายเนี่ยเอามาหลอกหลอนคนไทย เพื่ออะไรฮะหลอกหลอนทหารไทยเพื่อไม่ให้ทหารไทยพักผ่อน หลับนอนกันไม่ได้กันเลยทีเดียวกลางคืนนะนอกจากกินข้าวไม่ได้แล้วนะ กินข้าวไม่ได้เพราะอะไรกลิ่นซากศพกลิ่นศพ ทหารเขมรมันโชยมาโอ้โหมันไปหลายโลฮะกลิ่นศพเนี่ยนะเพราะมันตายเยอะ นะปลุกผีเขมรมาก่อกวน ลูกศิษย์พระเดชพระคุณเจ้าเจ้าวาดเนี่ยเล่าให้ฟังว่า มันเหมือนกลางคืนเนี่ยมันมีเหมือนคนเดินตลอดเวลา เหมือนมีคนเดินตลอดเวลาปลุกผีเขมร มาก่อกวนทหารไทยไม่ให้หลับไม่ให้นอนไม่ให้พักผ่อน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเราเห็นฮะกระทงน้อยๆ เป็นของเซ่นไหว้ต่างๆนะเอามาเซ่นไหว้เพราะว่าเขาหิว นะเขาหิวมากนะเพราะว่า มาปุ๊บก็เข้าร่างไม่ได้ไม่รู้ว่าตัวเองตายนี่เขากำลัง นะเขมรใหญ่กำลังปลุกผีให้มาหลอกคนไทย โดยที่ผู้นำไม่ได้สนใจเลย นะครับ ไม่ได้สนใจชีวิตความเป็นอยู่ไม่เหมือนทหารไทย ทหารไทยนะถ้าสูญเสียชีวิตจากการพลีชีพเพื่อชาติ เรายกย่องแบบสมเกียรติ นะครับมีธงชาติคลุม นะแล้วก็ญาติที่อยู่ข้างหลังเนี่ยไม่เดือดร้อน10 ล้านประชาชน8 ล้านและถ้าบาดเจ็บก็ นะครับ800,000 ถึง 1 ล้าน ซึ่งเป็นเรื่องที่มันต่างกันฟ้าอย่างกระเหวเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เขาถึงพยายามปล่อยข่าวอื่นๆเนี่ย มากลบฮะล่าสุดเนี่ยเปลี่ยนปล่อยข่าวมาเมื่อวานนี้เอง ว่ามีความพยายามจะ มีการลอบสังหารผู้นำกัมพูชา ซึ่งไม่รู้แหล่งข่าวมาจากไหน ตัวตนก็ไม่มีคนให้ข่าว นะมาใส่ร้ายประเทศไทยว่าเนี่ย นะผู้นำเขมรกำลังจะถูกลอบสังหารมีการส่งคนจากประเทศไทยเข้ามาซึ่งไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลยนี่เขาพยายามปลุกผี นะครับผีทั้ง นะผีที่ตายจริง นะข่าวผี ที่เป็นเฟกนิว มาหลอกคนทั้งโลกว่านะมีคนกำลัง เข้าไปลอบสังหารผู้นำกัมพูชานี่คือพฤติกรรมของเขมรใหญ่ ปลุกผีมาหลอกนะทหารไทยไม่ให้หลับไม่ให้นอนกัน ส่วน เขมรน้อย เขมรน้อยที่บุรีรัมย์เนี่ย กำลังปลุกคนนะเพราะว่าพรุ่งนี้เขมรน้อย เขาก็ปลุกคนยังไงฮะไอ้นี่เรียกเนี่ยไม่โกรธกันนะเพราะว่ามันอยู่ติดชายแดนเขาก็พูดภาษาเขมรเราก็เรียกเขมรน้อยไม่ใช่เขมรใหญ่ เขมรใหญ่คือเขมรตัวจริงเขมรน้อยก็คือพวกอะไรบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษที่พูดไทยได้พูดเขมรได้ พรุ่งนี้เขามีการปลุกคนขึ้นมา7 สิงหา 10:30 น.พรุ่งนี้จะปลุกคนจำนวน995ราย ที่ครอบครองบนที่ดินทั้งหมด นะครับ 5,083 ไร่บริเวณเขากระโดง พรุ่งนี้จะแถลงข่าวที่สนามช้างอารีนา แถลงข่าวเสร็จแล้วจะพานักข่าวไปชม สถานที่จริงต่างๆโดยที่คุณเนวินชิดชอบ นะตระกูลชิดชอบเนี่ยก็ นะมีที่ดินครอบครองไป นะหลายร้อยไร่นะ ทราบว่าน่าจะประมาณ178ไร่ถึง288ไร่อะไรประมาณนี้ นะครับครอบครองแต่ตัวเองไม่ไป ให้ทนายไปชี้แจงแทน ให้ทนายไปชี้แจงแทนแต่ เขาก็มองกันออกเขามองกันออกว่า เอ๊ะ เจ้าตัวผู้ยิ่งใหญ่ นะครับแห่งเขากระโดงเนี่ยเขากระโดงต้องเข้าใจนะ ทำไมเขาถึงเรียกเขากระโดง เขากระโดงเนี่ยมันมีทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นหิน ชั้นดี เอาสำหรับไปประกอบทางรถไฟ สมัยก่อนเนี่ย แล้วตรงเขากระโดงเนี่ยมันมีปล่องภูเขาไฟของเดิม เป็นบ่อน้ำอะปล่องภูเขาไฟเป็นทางภูเขาไฟศูนย์กลางภูเขาไฟเนี่ยอยู่ตรงนั้น แต่ว่าเป็นภูเขาไฟที่มันสงบเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่การยึดครองที่ดินตรงนั้นเนี่ย 5,083 ไร่เนี่ย ประชาชนเนี่ย นะกำลังจะประท้วงอะไรฮะประท้วง หรือออกมาชุมนุมออกมาแถลงข่าว คุณจะมาคัดค้านอะไรฮะ คำพิพากษาศาลฎีกา คำพิพากษาศาลปกครองซึ่งมันเป็นที่ยุติแล้ว ได้อย่างไร เพราะสิ่งที่ นะเขาทำตอนนี้เนี่ยเขาทำชัดเจน มันมีสองจังหวะฮะ จังหวะที่หนึ่ง ที่ดินการรถไฟเที่ยวนี้เนี่ยเขาเตรียมข้อมูลมาแน่น เตรียมข้อมูลว่าการรถไฟเนี่ยได้ที่มา จากพรก.คือพระราชกำหนดการสร้าง กำหนดเขตการสร้างทางรถไฟ เขาได้ที่ดินมาตั้งแต่รัชกาลที่5รัชกาลที่6เนี่ย 2464 2464 แล้วการรถไฟโอ้โหมันกี่ปีอะ ปีนี้2568นะครับ100 กว่าปี นั้นจะมีใครที่อยู่ในที่ดินเนี่ย100 กว่าปีบ้าง คุณได้เอกสารสิทธิ์มาสักกี่ปีแต่ที่นี้เป็นที่รถไฟ มา100 กว่าปีแล้ว2464แล้วการรถไฟเอาที่ดินตรงนี้ไปแจ้ง คือที่ดิน100 กว่าปีของการรถไฟเนี่ย นะกรมที่ดินยังไม่เกิดเลยนะ กรมที่ดินยังไม่เกิดเลยตอนนั้นที่เป็นที่การรถไฟ แต่การรถไฟเนี่ยมาแจ้งการครอบครอง ที่ดินทั้งหมดเนี่ยบริเวณเขากระโดงทั้งหมดเนี่ยที่เป็นของการรถไฟเนี่ย เมื่อ2498 2498แจ้งการครอบครองต่อนายอำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์สมัยนั้น เนี่ยเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยประชาชนที่ออกมาทั้งหมดเนี่ย995รายเนี่ย บางคนมองว่านี่คือโล่มนุษย์ นี่คือโล่มนุษย์การเอา นะ ประชาชนนะจับมาเป็นตัวประกัน แต่คนที่ครอบครองที่รายใหญ่ที่นี่เนี่ย รายใหญ่ที่สุดเขากำลังพิสูจน์กันอยู่นะว่าเป็นใคร ใน 5,083 ไร่เนี่ยมันมีรายเดียวคนหนึ่ง ครอบครองที่ดินถึง400กว่าไร่คนเดียวนะ400กว่าไร่เป็นภาคเอกชน ที่เหลืออีกหลายคน ครอบครอง100กว่าไร่มีอีกหลายราย เฉพาะตระกูลชิดชอบเนี่ยบางคนก็บอกเป็น178ไร่ บางคนบอกว่าเป็น288ไร่มีทั้งบ้านพักคุณศักดิ์สยามบ้านพักคุณชัยชนกชิดชอบ นะฮะ โรงโม่หินนะศิลาชัย นะครับสนามฟุตบอลช้างอารีนาสนามแข่งรถของสามารถ นะฮะคือไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงเดี๋ยวเขาจะว่ากันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายไปแต่เรื่องของเรื่องเนี่ย ผมไม่รู้ว่าประชาชนที่จะออกมาคัดค้าน พรุ่งนี้เนี่ยคุณจะคัดค้าน คำพิพากษาศาลฎีกาอย่างไรวะผมมองไม่ออก เพราะเอกสารสิทธิ์ที่คุณได้มาอย่างน้อยมันก็ได้มานะที่หลัง2464หลายคนได้มาที่หลัง2498บางคนยังเป็นสค1ฮะ นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนได้สิทธิ์มาเนี่ยมันชอบหรือไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบคุณจะไปคัดง้างยังไงกับคำพิพากษาศาลฎีกา ศาลพิสูจน์มาหมดแล้วคุณจะไม่ฟังคำสั่งศาลฮะ สุดท้ายเองเนี่ยผมถึงบอกว่าทางออกประชาชนเนี่ยคุณไม่ต้องคัดค้านอะไรเลย คุณอย่าเป็นเครื่องมือของนายทุนก็แล้วกัน อย่าเป็นเครื่องมือของนักการเมือง ประชาชนเนี่ยยังไงเขาก็ให้เช่า เขาไม่ไปไล่ที่คุณหรอกแต่ถ้าคุณทำอย่างนี้เนี่ย ไม่แน่นะฮะ ไม่แน่นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกฮะ คุณ จะเอาสิทธิ์อะไรไปอ่ะเอกสารสิทธิ์ที่คุณได้มาเนี่ยมันได้มาที่หลังการครอบครองของการรถไฟ เพราะฉะนั้นที่การรถไฟมันชัดๆอยู่แล้ว2464เนี่ย เขาเอาแผนที่ทางอากาศมาดูเลย เพราะฉะนั้น ประชาชนน่าสงสารนะ เราไม่รู้ถูกใช้เป็นเครื่องมือหรือเปล่า นะครับ ถูกใช้เป็นเครื่องมือหรือเปล่าเพราะอะไรประชาชนมีคนหนึ่งบางคนไม่ถึงไร่มีไม่กี่งานนะ บางคน นะมีแค่ไร่เดียว มากสุดถ้าเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยที่ไม่ใช่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะ ก็มีประมาณสักนะ3 ไร่ แต่เอกชนเนี่ยโอ้โหโรงโม่หิน เอ่ยบ้านพักเอ่ยสนามช้างสนามฟุตบอลสนาม ฟุตบอลมันก็ต้องเตรียมที่จอดรถไว้ สนามแข่งรถมันก็เตรียมที่จอดรถคนดูไว้ ลานจอดรถอีกกี่ร้อยไร่อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าประชาชนเขาเดือดร้อน995 รายเนี่ยอาจจะได้มาจากความสุจริตก็ได้ สุจริตจากการทุจริต ของเจ้าหน้าที่กรมที่ดินสมัยนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์เลยว่า นะอีกไม่นาน เราจะเห็นการไล่เบี้ย แล้วคนที่ เกษียณไปแล้วนะฮะ บางคนตายห่าไปแล้วต้องบอกนะฮะจะใช้คำนี้เลยนะเพราะไม่ได้ใช้คำสุภาพ บางคนตายห่าไปแล้วบางคนเกษียณไปแล้ว 70-80 ปี อาจจะต้องกลับมาติดคุก ในฐานะ เจ้าพนักงานของรัฐเป็น นะข้าราชการกรมที่ดิน ที่ออกเอกสารสิทธิ์โดยทุจริตคุณรู้ทั้งรู้ ว่าเป็นที่การรถไฟ แต่คุณไปออกเอกสารสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นนส.3 กไม่ว่าจะเป็นโฉนดที่ดินคุณออกมาได้ยังไงเมื่อเจ้าของที่ดินตัวจริงเนี่ย เขามีพระราชกำหนด นะรัชกาลที่5รัชกาลที่6มอบให้เรียบร้อยแล้ว2464และแถมเขาไป แจ้งครอบครองต่อนายอำเภอ2498แล้วคุณได้ที่ดินมาที่หลังเนี่ย นะหลังจาก100กว่าปี หลังจาก60กว่าปีของการแจ้งครอบครองเนี่ยยังไงคุณก็ไม่ใช่เจ้าของตัวจริง เพราะคุณไปออกเอกสารสิทธิ์ทับที่เขาอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังอะ เมื่อไปทับที่เขาเนี่ยพรุ่งนี้ผมจะดูว่าประชาชนเนี่ยเขาจะงัดหลักฐานอะไรมาเหนือกว่ารถไฟได้ หลักฐานอะไรที่มันเหนือกว่าคำพิพากษาได้ คือวันนี้ต้องบอกฮะ ระวังนะฮะ ผมเตือนด้วยความหวังดี นะ รายใหญ่เนี่ยผมไม่เตือนนักการเมืองเนี่ยผมไม่เตือนนะครับเพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่า รู้ดี มีทนายเรียบร้อย แต่ประชาชนผมเตือนฮะ ขืนดื้อแพ่งมาก ตอนนี้ DSI เนี่ยเขารับเรื่องนี้ไปแล้วนะฮะ มันไม่ใช่กระทรวงมหาดไทยจะเอาผิด กรมที่ดินอย่างเดียว ไม่ใช่ว่าการรถไฟจะเอาผิดกรมที่ดินเพราะการรถไฟไปแจ้งความ เอาผิดกรมที่ดินไปแล้วเพราะกรมที่ดินไปออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ แต่ DSI นี่สำคัญเพราะอะไรฮะ เพราะเรื่องนี้เนี่ย มันมีการไปร้องทุกข์กล่าวโทษ กับ DSI โดยคุณกุสุมาวตีสิริโกมุตหรือเจ๊แมวคนเดิมเนี่ย นะครับ นะแกเป็นไม้เบื่อไม้เมา นะกับ พรรคภูมิใจไทยหรือไงก็ไม่รู้นะเจ๊แมวเขาไปร้องเมื่อ2 กรกฎาคม เมื่อต้นเดือนที่แล้ว นะฮะเดือนหนึ่งพอดีแล้วนะ DSI เขารับลูก นะเขารับลูกโดยกองบังคับคดี ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เขารับลูกไปแล้ว แล้วเขาตั้งเรื่องว่าเรื่องนี้เนี่ยเมื่อมีการบุกรุกที่ดินของรัฐ นะฮะ บุกรุกที่ดินของรัฐบุกรุกที่ดินของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย มันเข้า ข้อหาอาญา ความผิดอาญาฐานครอบครองที่ดินของรัฐโดยมิชอบเป็นความผิดมูลฐาน ต้องฟันเรื่องฟอกเงินนะ เพราะฉะนั้นนี่คือดาบสองเพราะฉะนั้นประชาชนผมเตือนนะ อย่าไปยุ่งฮะ คุณจะประท้วงประท้วงได้ฮะเอาแต่พอเหมาะพองาม แต่สุดท้ายคุณก็คือผู้เช่า คุณไม่ใช่เจ้าของตัวจริงเจ้าของตัวจริงเขามาทวงที่เขาแล้ว นะครับคุณจะมาอ้างครอบครองโดยปรปักษ์ไม่ได้ คุณจะปรปักษ์ที่ดินหลวงไม่ได้ครับ คุณจะเป็นที่ดิน นะที่ดินหลวงที่ไหนคุณบอกไปครอบครองไปสร้างบ้านก่อนเห็นไหม ฉันปลูกต้นมะขาม ไว้ตั้ง 20-30 ปีแล้วคุณมาดูต้นมะขามครับยังไงก็ไม่ได้ถ้าเป็นที่ดินหลวงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ฮะแต่เขาจะเจอคืออะไรฮะ DSI เล่นงาน เรื่องของความผิดอาญาเรื่องฟอกเงินฮะ ฟอกเงินคืออะไรฮะเอาที่ดินไปหาประโยชน์บางคนเอาที่ดินมาได้โดยไม่ชอบปุ๊บเอาไปเช่าต่อ เอาไปขายต่อเอาไปทำการค้าต่อมันก็ต้องไล่กันเป็นทอดๆรถไฟ กับกรมที่ดินเขาประกาศเพิกถอน เมื่อเพิกถอนเนี่ยคุณอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่ไม่คุณอยู่ได้ในฐานะที่ไม่ใช่เจ้าของที่ดิน แต่คุณจะอยู่ได้ในฐานะผู้เช่าที่ดินเท่านั้นแต่คุณขืนดื้อแพ่งเดี๋ยวคุณจะเจอกฎหมายฟอกเงินฮะนี่คือประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองคนที่จะเจอคือ DSI เขาไม่ได้เอากฎหมายฟอกเงินเล่นงานผู้ที่ไปหาประโยชน์บนที่ดินของรัฐเท่านั้น เขาจะไล่เบี้ยเจ้าหน้าที่ของรัฐคือกรมที่ดินอย่างที่ผมบอกบางคนอาจจะ อยู่บ้านเลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานแล้วไม่ใช่เลี้ยงลูกแล้วเพราะแก่70 80ถ้าอายุยืนหน่อยก็90อาจจะต้องเห็นคนเหล่านี้ติดคุกขึ้นศาลตอนแก่ ขึ้นศาลตอนแก่แล้วติดคุกฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคุณจะมาอ้างเงินอ้างเรื่องเขากระโดงมันก็เหมือนเรื่องเอาพายแหละ มันคนละเรื่องหนังคนละม้วนนะ คนละเรื่องหนังคนละม้วนมันแตกต่างกันมาก เอาพายเนี่ยมันเป็นที่ดินเอกชน ยกให้กับวัดที่อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้ววัดที่อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขาจะมาเอาที่ดินที่ปทุมธานี ไปบริหารไปทำอะไรเขาก็ทำไม่ได้เพราะวัดกับ วัดอยู่ประจวบที่ดินเอาพาย นะอยู่ปทุมธานี มันทำอะไรไม่ได้อะเพราะฉะนั้นเคสของเอาพายเนี่ยวัดนะโดยมูลนิธิ นะเขาก็เลยขายให้ภาคเอกชนเพื่อจะเอาเงินเนี่ยมาบำรุงวัดที่ประจวบ มันต่างกันนะฮะ ซึ่งที่มาของเขากระโดงเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับที่เอกชนเลยฮะ มันเป็นที่หลวงตั้งแต่ต้นแต่เอาพายเนี่ยมันเป็นที่ยายเนื่อม เป็นที่เอกชนนะมันคนละเคสคนละอย่างอย่าเอามาเปรียบเทียบกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เขากระโดงเนี่ยมันคือที่หลวง มันหนังคนละม้วน นะครับหนังคนละม้วนเพราะฉะนั้นเขาไปทำ ประโยชน์เยอะแล้วเขากระโดงเอาไปให้เช่าต่อ นะเอาไปเช่าช่วงเอาไปขายต่อ นะเอาไปทำโรงโม่หินนะศิลาชัยเนี่ยนะของใครก็รู้ตระกูลใหญ่เนี่ยเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่มีเอกสารสิทธิ์คุณต้องพิสูจน์ทราบได้ว่าเอกสารสิทธิ์ที่คุณได้มาเนี่ยก่อนปี 2464 ร้อยกว่าปีที่แล้ว กรมที่ดินยังไม่เกิดเลยฮะ หรือคุณได้มาก่อน 2498 แจ้งก่อนการครอบครองมันต้องละเล่นเป็นเคสเป็นเคสไปเพราะฉะนั้น วันนี้ต้องบอกฮะ รถไฟเนี่ยเขาต้องการเอาที่เขากระโดงที่ผ่านมาเนี่ยที่เป็นที่ทางร.5 ร.6 พระราชทานให้การรถไฟเนี่ยเขาต้องการเอาหินที่มันอยู่บริเวณเขากระโดงเนี่ยเป็นหินชั้นดีเอามาทำทางรถไฟ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องบอกฮะ คือมีคนพยายาม ปลุกผีคนปลุกคนไหมไม่ใช่ปลุกผีเขมรใหญ่ปลุกผีแต่เขมรน้อยนี่ปลุกคน ปลุกคนขึ้นมา เพื่อจะเป็นเกาะกำบังตัวเองหรือไม่อย่างไร นะครับก็ต้องพินิจพิจารณาเพราะว่า เราก็พิจารณาตามเนื้อผ้า นะครับความหวังเนี่ย มันก็ไปอยู่ที่ผู้ว่าตอนนี้เผือกร้อนเนี่ย ไปอยู่ที่อธิบดีกรมที่ดินซึ่งเป็นผู้ว่าเดิมของแปดริ้ว คุณกระจรเกียรติลักพานิชเนี่ยฮะคุณกระจรเกียรติลักพานิชที่จะมาเป็นอธิบดีกรมที่ดินคนใหม่เนี่ย เอาบอกกระซิบตรงๆนะ ก็เป็นผู้ว่าสีน้ำเงินมาก่อนนะ เพราะอะไรฮะเพราะพื้นที่ที่อยู่เนี่ยมันเป็นสีน้ำเงินฮะ เคยเป็นอดีตผู้ว่าอ่างทอง อ่างทองก็รู้ว่าพื้นที่ใครเคยเป็นอดีตผู้ว่าอุทัยธานี พื้นที่ใครฮะสีน้ำเงินล้วนๆ แล้วหลังสุดนะฮะต่อมาจากผู้ว่าอ่างทองผู้ว่าอุทัยธานีก็มาเป็นผู้ว่าฉะเชิงเทรา วันนี้นะครับ ใช้บริการคุณภูมิธรรมรัฐมนตรีมหาดไทยใช้บริการ กรมที่ดินนะเอาผู้ว่าสีน้ำเงินมาเลยเนี่ยนะ เอามาเป็นอธิบดีกรมที่ดินคุณกระจรเกียรติลักษณ์พาณิชย์ เหลืออายุงานอีก1 ปีเนี่ยถ้ากล้าทำก็อยู่กันไป แต่ถ้าไม่กล้าทำอาจจะมีการเปลี่ยนตัวก็ได้ คือวันนี้ต้องบอกฮะ เรื่องการ ปลุกคนขึ้นมาเนี่ยมันไม่ส่งผลดีต่อใครเลยฮะ แล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็ดูฮะ นะจะโดนฟอกเงินกันตามๆกันอันนี้เป็นเรื่องที่ น่าสงสารอันนี้ก็ต้อง นะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะในวันนี้นะฮะเขมรใหญ่ปลุกผี แต่เขมรน้อยปลุกคนซึ่งไม่ส่งผลดีต่อใครเลย นะครับอย่ามาหลอกกันดีกว่าฮะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่าน นะครับที่รับชมรายการดูไม่ทันดูย้อนหลังกันได้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ